มูลฝอยมายังไง กรุงเทพมหานครมีพื้นที่ 1,568 ตารางกิโลเมตร มีประชากรกว่า 6 ล้านคน ยังไม่นับรวมถึงประชากรแฝงที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก ด้วยความหนาแน่นของประชากรในระดับนี้ เพียงแค่ทิ้งขยะคนละชิ้น ก็ก่อให้เกิดภูเขาขยะกองมหึมาได้แล้ว ด้วยเหตุนี้ สำนักสิ่งแวดล้อมจึงต้องเข้ามาจัดการกับปัญหาขยะมูลฝอย เพื่อลดปริมาณขยะ พัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนในสังคม ร่วมกันสร้างสังคมเมืองแห่งนี้ให้สะอาดและน่าอยู่อย่างยั่งยืน รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพให้เป็นมหานครสีเขียว สำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร